สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ปลามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ปลาขาวสาวเดือนสิมาเสียขี้เด้อจ้าตัวนี้ มีปลากดนำ จักพี่น้องเพิ่นสิเห็นนำหรือบ่เด้อ
สบายดีพี่น้อง
นี่เด้อจ้าพี่น้อง ปลากด
ปลาปักกระเป้า
ปลาขาว ตัวนี้สาวเดือนสิมาเสียขี้เด้อพี่น้อง และยังมีอีกเด้อพี่น้อง ให้บ่าวอินเพิ่นเอาให้เบิ่งเด้อจ้าตัวนี้ อืม พี่น้องใหญ่คักเด้อพี่น้อง จักสิเทียบใส่ๆแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้
ป๊า สาวเดือนจนหงายเงิบเลยพี่น้อง
ตัวนี้สิเอาไปขายพี่น้องเลย
ย้านเงี้ยงมัน ปลาใหญ่คัก
เห็นยังบ่
พี่น้องเพิ่นก็สิเห็นอยู่บ่เนาะ โอ้ ปลายังดิ้นเดี่ยวๆอยู่เดะ
ไม่ติดบ่มันจากโลน
ฮะ
ติดต้องมาติดละ
ติดแล้ว
โอ้เหลืองคักหึ่มเลย
พี่น้อง ใหม่ๆสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันตาย ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งหางดิ้นเดี่ยวๆๆๆๆอยู่ นี่น่ะ นี่น่ะ พี่น้อง บ่แม่นสาวเดือนต้องต่อยให้มันดิ้นได้ อันต่อยให้มันดิ้นก็แม่นอยู่มันยังบ่ตาย <laughs> ย้านพี่น้องบ่รู้ย้านมันเป็นปลาตายอะนะ
แล้วมันกินเบ็ดแขนพี่น้อง เบ็ดใหญ่กินเบ็ดใหญ่เอาปลาเสียบ
มึงดูค่ะ โลเจ็ดสิบเด้อพี่น้อง
เอาปลาประมาณส่ำนี้น่ะเสียบ
ปลาหยังเอา เอาปลาอันนี้ซะบ่หรือว่าปลา
ปลาขาวได้ปลากังน้อยเสียบ
ปลาขาวปลากังเด้อพี่น้องปลากังสาวเดือนบ่ได้อั่นเอามาให้เบิ่งซ้ำ
ปลารดเสียบ
อันนี้สิเอาไปขายพี่น้อง น้าบ่าวเด้อเพิ่นไปหาน้องของบ่าวอิน
อาวุธครบมือเลยพี่น้อง
มึงดูพี่น้อง
เบ็ด เครื่องมือหาปลา
อาวุธ อาวุธหาปลาของเพิ่น อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็อาวุธหาปลาเพราะว่ามันเป็นไม้พายเราต้องพายเรือนนะจั่งได้ ตัวนี้แหละสาวเดือนสิมาคั่วไว้กินอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยลงหน้า
ตัวนี้แซ่บนะ แต่มันน้อย
อันนี้
มันใหญ่นะโอ้คักมัน
ปลาปลากระเป๋าปลาปลากระเป๋านี่โลเท่าใดปลากระเป๋า
ผู้ว่าผู้เขามักกับแพงโลสามสี่สิบพัน
โลสามสิบถ้าเป็นเงินไทยจักเท่าใด
ร้อยบาท
อือแม่นแม่น
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเนาะ
แต่อยู่เดี๋ยวนี้ร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
นี่ก็สาวเดือนสิคั่วไว้เด้อพี่น้องสิขี้ไว้
อันนี้บ่าวอินบ่ได้หาเองนะพี่น้องปลาน้องชาย น้องชายเพิ่นมักไปหาปลาอยู่บ้านนี่บ่าวอินค่าเกี่ยวข้าวค่าเฮ็ดกองข้าวเลยบ่ได้ไปไสมาก็ละเมื่อยละ
อันนี้ก็คั่วไว้ จักฟุ้งไปทางใดเลยตัวนี้เราก็สิโชว์ไว้ให้พี่น้องมาได้เบิ่งก่อนเนาะในตานี่ก็ซีนทั้งหมดเลยพี่น้องอ้าวตาใหญ่ที่ไหนวะ
ต้มเนาะ
นี่พี่น้องเออโอ้บ่เลยอันนี้ก็ได้
ได้เฮ็ดปิ้งบ่
สิคั่วอ้าตัวนี้แหละสิว่าว่าสิต้มให้น้องจูน้องจี้ว่ะ
อืมปิ้งปลาขาว
ปิ้งปลาขาวสิทอดเอาคันสิมีผู้อั่นอยากนำนะ
ปลาสดๆนี่ปิ้งเอา
ปลาก็งามงามมาใหม่ๆเลยจะหาก็มาฮอดเด้อพี่น้อง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มันดีดเด้อจ้ะ
อันนี้มันถึกสิจักสิพ้อซ้ำเตยได้ได้ไปโรงหมอไว้บ่ค้านอือลาตรงใดเนาะหาคือบ่เห็นฮอยอันถึกอันนี้ซะ
กินเบ็ด
มันกินเบ็ดบ่
อืมเบ็ดมากซ้ำพุ่น
โห
เบ็ดใหญ่หลาย
เบ็ดใหญ่เด้อพี่น้อง ประมาณ ประมาณนี้บ่ประมาณนิ้วก้อยพู้นล่ะพี่น้องปลาก็พอได้กินอยู่พี่น้องอ้าวเนาะเพิ่นไปหาเนาะบ่าวบ่แก้วบ่าวแก้วเนาะเพิ่นไปหาเกือบสิทุกคืนน่ะพี่น้อง
บ้าว
ไป
อ้าวแล้วเจ้าเนาะอ้าว
อ้าวบ่
อืม
ข้อยเขาเอิ้นบ่าวตลอดเลย
อ้าวแล้วเจ้า
เดี๋ยวแล้วเด้
ค่อยฮ้อง
ป้าเพิ่นก็สิเอาไปขายแล้วพี่น้องนี่เพิ่นเอาถุงออกมาใส่แล้วติดคักแน่แล้วได้
ได้จักโลนี่
ได้เกือบสี่สี่โลพู้นใดเนาะ
อืมมันบ่เข้านี่ ปึ๊บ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 
สิใส่ถุงเอาไปขายได้ตอนนี้
ว่าน้องชายก็ออกเวียกแล้วแต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่อั่นโรงงานเกลือ เดี๋ยวนี้บ่มีเงินใช้ได้หาปลาพอได้ให้เพิ่นใช้ ได้น้ำมูกน้ำมัน
ไปคุคืน คืนใดคืนบ่ได้ล่ะพี่น้อง ไปจนแจ้งเลยได้เบิ่งเก็ดก็รู้เลยปลาใหม่ๆเฮาสิเสียสบายเซาะสบายแมงวันก็หลายขนาดเลยว้าแม่นเบิดเลยบ่เนี่ย
อืม การ
อยู่แต่เทิงเลยบ่บ่ได้ดำลงน้ำติ
เป็นตาม่วนอ้ายไปกานำเขา
บ่
ข้อยไป เขาเอามองอัด มองอัดหาด
อืม
ปลามันออกบ่ได้บัดนี้ ไล่แทง
อืมเปลี่ยนใหญ่ก่อนเพื่อสิเข้าดีก่อน
บ่าวอินน่ะบ่เก่งปานใด ไปหาพอได้แต่กิน
เอาอินน่ะพอได้กิน แต่เพิ่นบ่ได้ขายบ่พอได้ขายดำก็โดนอยู่จะดำก็แต่ว่าบ่ได้
ดำคุ้นภูบ่าวอินดำ คันไปดู๋ดู๋ล่ะไคแน่ คันโดนโดนไปล่ะ ดำลงแล้วภูขึ้น ดำลงแล้วภูขึ้น
เราไปหาแถวไกลๆนี่บ่แถวนี้บ่คือว่าเห็นเราไปจนแจ้งเลยจังมา ไปแต่หัวแลงแจ้งครับ
อ้าไป เจ้าก็ดังไฟนอนอยู่พู้น
บ่
อืม
อืมเอาผ้าบ่แม่นผ้าห่ม
ดังไฟแล้วก็นอน นอนอยู่ป่าเลยพี่น้องหลัง
เราเอาผ้าห่มไปนำบ่
บ่ได้เอาไปแหล้ว นอนผิงไฟ นอนข้างข้างกองไฟ
อุ่นแล้วลงไปอีก
แล้วแจ้งเขาก็ยามเบ็ดมา
อืม
ไกล แล้วไปการ การปลาแทงดึกดึกมาแล้วก็นอน ขี้คร้านมา บัดตอนเช้าก็จั่งไปยามเบ็ดอีก ก็เลยนอนพู้น
คันยังมาก็ได้อยู่เนาะ
มาได้หั้น ย้านตื่นสายแล้วบ่ทันยามนะ
เดี๋ยวหมู่ยามก่อนเนาะ
อื้อ เบ็ดมันก็ใช้เบ็ดไกลอยู่เนาะ
ป๊าดแต่ละสิดีใจเนาะแบบเราไปยามเราเห็นปลาตัวใหญ่หั้นนะ
เออ ม่วนนะ
มื้อแลงนี้เราไปอีกบ่จ๊ะ
เอาใส่คุปี แล้วเข้าบ่าวอินก็ลุยนำเจ้าแล้วนี่หาปลา
หาปลามากินแน่มาขายแน่ บ่พอขายก็เอาไว้กิน เสียขี้ปลาไปนำร่วมกันไปนำจ้ะพี่น้อง อันเฮาเฮ็ดอบอันนะฮะ เครื่องอบมีแล้วบ่
เจ้ากำลัง
ป๊ามีดก็ได้พี่น้อง จนบ่เข้า คันได้เสียขี้แล้วได้เอาออกเบิดเลยได้แม่นเพียงก็ได้
อืม
เราปาดอกเราทวง เอาออกเบิดเลยบ่นี่ว่ะ
อยู่โรงสีก็เห็นอันนี้มันประมาณ
ตัวนี้ก็เบิดแล้ว ปลาปลากระเป๋านี่บ่ได้อันนั้น
ลากก็เห็น
ตัวนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ได้หลายเติบ ยังตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวอินสาวเดือนเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย